ซื้อยาคูไปเจอหนู ผมก็เลยเตะ เตะไปไกล ปลิวไปไหน ก็ไม่รู้ แม่ใช้ผมไปตลาด แต่อยู่ดีๆผมก็หิว พอดีว่าแม่ให้ค่าขนมผมมาตั้ง9 บาท ก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรดี ต้องเป็นยาคู หรือว่าจะซื้อขนมดีแล้วเงินจะพอไหม หรือว่าจะซื้อน้ำโค้กไม่เอามันไม่ดี หรือว่าจะซื้อขนมมา แล้วก็เอามากินกับยาคู คงจะอิ่มแล้วนะ ซื้อยาคู ไปเจอหนู ผมก็เลยเตะ เตะไปไกล ปลิวไปไหน ก็ไม่รู้ เดินไปหาไกลๆบ้านมันก็ไม่มี ไปหาต้นไม้ก็ไม่มี หรือว่าต้นน้ำในนาก็ไม่เห็นมีหนูอยู่เลยนี่นาหรือก็เดินไป ตรงทางขยะ เดินไปที่ทางขยะมันก็ไม่มีข้างในทางนั้นมีแต่ขยะหรือว่าหนูมันจะวิ่งหนีแล้วหายไปในป่า คงหาไม่เจอ มันหนีไปแล้ว